ต่อไปเป็นการเลือกตั้งคณะกรรมาธิการการต่างประเทศนะครับ เอ่อเชิญท่านสมาชิกเสนอชื่อกรรมาธิการพร้อมทั้งผู้รับรองห้าท่านเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางสาววิสารดี เตชะธีรวัฒน์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จากจังหวัดเชียงรายจากพรรคเพื่อไทยค่ะ ขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการต่างประเทศจำนวน สิบห้า ท่านค่ะ พรรคก้าวไกลจำนวน สี่ ท่าน หนึ่ง นางสาวชลธิชาแจ้งเร็ว สอง นางสาวธิษณาชุณหวรรณ สาม นายจุลพงศ์อยู่เกต สี่ นายณัฐพงษ์พิพัฒนชัยศิริค่ะ สัดส่วนจากพรรคเพื่อไทยจำนวน ห้า ท่านค่ะ หนึ่ง นายจตุรนต์ฉายแสง สอง นายนพดลปัทมะ สาม นางสาวสรัสนันท์อันนพพร สี่ นางสาวจิรัชยาสัพโส ห้า นางสาววิสารดีเตชะธีรวัฒน์ พรรคภูมิใจไทยจำนวน สอง ท่านค่ะ หนึ่ง ท่านชรัตน์รัชกิจประการ สอง นายสิริวัฒน์ขจรประสาท สัดส่วนของพรรคพลังประชารัฐค่ะจำนวน หนึ่ง ท่านค่ะ หนึ่ง นายอัครทองใจสด พรรครวมไทยสร้างชาติจำนวนหนึ่งท่านค่ะ หม่อมหลวงชโยธิตกฤษฎากรค่ะ สัดส่วนของพรรคประชาธิปัตย์จำนวนหนึ่งท่านค่ะ นายร่มธรรมขำนุรักษ์ และสัดส่วนของพรรคชาติไทยพัฒนาจำนวนหนึ่งท่านค่ะ นายสุภโชคศรีสุขจรค่ะ ขอผู้รับรองด้วยค่ะ
ครับ มีผู้รับรองถูกต้องนะครับ มีสมาชิกท่านใดเห็นเป็นอย่างอื่นหรือไม่ครับ ถ้าไม่มีนะครับ ถือว่าที่ประชุมเห็นชอบตามนี้นะครับเชิญท่านเลขาครับ
รายชื่อคณะกรรมาธิการการต่างประเทศ หนึ่ง นางสาวชลธิชาแจ้งเร็ว สอง นางสาวทิศนาชุนหวัน สาม นายจุลพงศ์อยู่เกต สี่ นายณัฐพงษ์พิพัฒน์ชัยสิริ ห้า นายจตุรนต์ฉายแสง หก นายนพดลปัทมะ เจ็ด นางสาวสรัสนันท์อนนพพร แปด นางสาวจิรัชยาสัพพโส เก้า นางสาววิสารดีเตชะธีรวัฒน์ สิบ นายชลัดรัชกิจประการ สิบเอ็ด นายสิริวัฒน์ขจรประสาท สิบสอง นายอัครทองใจสด สิบสาม หม่อมหลวงชโยธิตกฤดากร สิบสี่ นายล่มธรรมขำนุรักษ์ และ สิบห้า นายสุประโชคศรีสุขจร
ครับ